รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โห ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ นี่คือ มือหนึ่งของหมอนวดแผนไทยครับที่อยู่ในตลาดสด ตรงข้ามกับ สถานีตำรวจภูธร เมืองขอนแก่นนะครับ แล้วก็โรงเรียนกัลยาณวัฒน์นะครับบ้านหลังนี้สวยมากครับคุณนายเกษรครับ เป็นน้ำพักน้ำแรงที่หาเงินมาจากการนวดใช่ไหมครับ
จ้ะ
ครับผม แล้วตอนหลังเนี่ยหลังจากที่นวดเสร็จแล้ว ก็เอาเงินจากอาชีพการนวดแผนไทยเนี่ยมาต่อยอดมา
จ้ะมาต่อยอดซื้อวัว
ซื้อวัว
จ้ะซื้อวัวให้ตาเขาเลี้ยง
ครับ
จ้ะพอได้เงินวัวมาแล้วก็ขายวัวมาส่งลูกเรียนไปด้วย
ซื้อมาขายไปเวลา
จ้ะซื้อมาขายไป
ออกลูกรุ่นใหม่ๆมาแล้วก็ขายไป
จ้ะ จ้ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการคลิกไอเดียครับภารกิจของผมวันนี้จะมาตามหาคุณน้าเกษรนะครับซึ่งถือว่าเป็นหมอนวดแผนไทยนะครับที่ไปนวดแบบเคลื่อนที่นะครับนวดนอกสถานที่ให้กับพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในตลาดสดตรงข้ามกับโรงเรียนกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่นนะครับนี่คือพื้นที่ทำงานของน้าเกษรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าน้าเกษรมีกลเม็ดเคล็ดลับยังไงในเรื่องของการนวดแผนไทยนะครับทำให้ลูกค้าติดอกติดใจนะครับและที่สำคัญคุณน้าเกษรยังถือว่าเป็นบุคคลสู้ชีวิตคนหนึ่งนะครับ เรื่องราวของน้าเกษรน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะครับในการที่จะต่อสู้ชีวิตในช่วงนี้กันได้เดี๋ยวเราไปตามหาน้าเกษรกันครับ
เป็นมาหลายปีแล้วล่ะ เป็นมา สองสามปีแล้ว แม่ก็มาตลาดเนี่ย พอมาเห็นเขานวดนวดให้คนอื่นก็เลยลองดู พอลองดูแล้วเขาก็นวดดี เขานวดดีผ่อนคลาย บางทีแม่ปวดขาปวดเข่า เขาก็นวดเส้นให้แม่แม่เวลาแม่เดินแม่ก็เดินคล่องขึ้น สบายตัว อ่าก็นวดเขาเขานวดครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง แต่เขาก็คิดไม่แพงไง ห้าสิบบาทร้อยบาท เขาก็มีคนนวดกับเขาเยอะ ตลาดนี้นวดหมดเลย นวดแล้วมันผ่อนคลาย มันดีขึ้นน่ะ ร่างกายเรามันดีขึ้น มันมีแรง แต่ก่อนมันก็ปวดมาก ปวดแข้งปวดขาปวดบ่าไหล่ พอ พอ พอนวดเสร็จแล้วมันก็ผ่อนคลาย มันก็ไปธรรมดาเลย ไปได้สบายเลยลูก ก็เลยชอบมานวด
ครับ
ปกติแม่ก็จะไปนวดโรงพยาบาล พอไปนวดโรงพยาบาล ถ้าถูกคนเขานวดเก่ง เราก็คลายใช่ไหม เราก็สบาย พอดีมาเจอคนนี้ ก็เลยมาเป็นประจำ คนนี้เขานวดดี
มาเจอแล้วครับสำหรับน้าเกสรนะครับที่เป็นหมอนวดแผนไทยมือทองครับที่ใครๆก็เรียกหานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เริ่มต้น มาทำอาชีพการนวดแผนไทยเนี่ยตั้งแต่ ย้อนกลับไปกี่ปีมาแล้วครับ
สิบปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้ว
จ้ะ
ครับผมทำไมถึงสนใจที่จะมาเป็นหมอนวดแผนไทยครับ
อืม ก็คิด จะหาเงินมาส่งลูกเรียน ตอนนั้นลูกเรียนหนังสือเข้า โรงเรียนไม่มีอาชีพก็เลย มานวด
อ๋อ ครับผม
ก็เลยสนใจเรื่องนวด
ครับครอบครัวอยู่กันกี่คนนะฮะ
สาม
สามคน
พ่อแม่ลูก
พ่อแม่ลูก
จ้ะ
แล้ว เอ่อก็อยากจะทำรายได้ทำอาชีพเนาะ
จ้ะ อยากได้ค่ะ
ก็เลยไปเรียนนวดใช่ไหมครับเรียนนวดที่ไหนครับ
จ้ะ วัดโพนนทันจ้ะ
วัดโพนนทันโอ้เขาก็ดังมากเลยนะเรื่องของการนวดครับผมเรียนอยู่กี่ปีครับเรียนอยู่นานไหม
จ้ะรี จ้ะ เรียนอยู่สองปี
สองปี
จ้ะ
หลังจากนั้นก็นวดได้เลยครับผม
จ้ะ
แล้วนี่คือสถานที่ทำงานของคุณน้าเกสรเนาะ
จ้ะ เดิน เดิน เดินไปเรื่อยๆเดินจ้ะ
ทั่วตลาด
เดินเท้า
อ๋อ
เดินเท้า เดินไปเรื่อยๆ
ครับแต่ว่าที่นั่งประจำก็คือนั่งตรงนี้
จ้ะ นั่งตรงนี้
อยู่ตรงหน้าโรงเรียนกัลยาณวัฒน์
จ้ะ
นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสดนะฮะ ด้านหลังนี้ก็เป็นเอ่อขายของสดต่างๆ
จ้ะ ขายของสด
ลูกค้าอ่ะอย่างคุณแม่ท่านนี้ก็ใช่
จ้ะ
นะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าในในตลาด
จ้ะ
เรียกเรียกว่ารู้จักกันหมดเลย
จ้ะรู้จักกันไปหมด <chuckles>
อ๋อทำไมทำไมคนถึงติดใจที่อยากจะนวดกับคุณน้าเกสรครับรู้ไหมว่าว่าตัวเองแบบมีจุดเด่นยังไง คนคนเคยเล่าให้ฟังไหมว่าทำไมถึงถึงชอบ
จ้ะ เคยเล่าอยู่ว่า นวดดี นวดถูกเส้นดีหายผ่อนคลาย
อ๋อ
เขาว่าเขาเจ็บแขนตรงนี้เขาก็หาย
ครับ
เจ็บขาก็หาย
อ่า
ยายเขาบอกว่านั่งคอห่านเตี้ยๆไม่ได้ พอนวดกับเกสรแล้วก็นั่งคอห่านเตี้ยๆได้ยายเขาพูดว่าอย่างนี้
ครับ ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุใช่ไหมครับที่มานวด
จ้ะ ผู้สูงอายุ
อ๋ออาจจะเดินลำบากนิดนึง
จ้ะ
แล้ว พอคุณน้าได้นวดเนี่ยก็ทำให้เดินเหินคล่องขึ้น
จ้ะ
อืมแล้วบริเวณนั่งตรงนี้เนี่ยก็จะมี เรื่องของการค้าขายเป็นสมุนไพรอ๋อคุณพี่ก็ดูแลร้านอยู่ตรงนี้
<chuckles> คุณพี่ก็เคยนวด
ได้ได้ได้เคยใช้บริการ โอเคไหมครับ เยี่ยมเลย เออคุณแม่เดินทางมาจากอำเภอหนองเรือ
จ้ะ
อำเภอหนองเรือก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ
จ้ะ
กว่าจะเข้าเมือง
จ้ะ
เดินทางวันหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าออกจากบ้านกี่โมง
ออกจากบ้านตีห้า
ตีห้า
จ้ะ
มาถึงนี่ก็ประมาณสักหกโมงกว่าๆ
หกโมงครึ่ง
ครับผมก็เริ่มเลยเริ่มงานเลยเหรอฮะ
จ้ะ มาถึงก็แม่ค้าก็เรียกนวดเลย
เพราะว่าตลาดตรงเนี้ยก็เปิดแต่เช้ามืดเหมือนกัน
จ้ะเปิด <chuckles> จ้ะ มาตั้งแต่เที่ยงคืน
อ๋อ
<chuckles>
มาตั้งร้านตั้งแต่เที่ยงคืนก็มี
จ้ะ พอมาถึงแม่ค้าก็มันสะสมขายของทุกวันเนาะสะสมแม่ค้าก็บอกมานวดให้ก่อนเร็วๆ
ครับผม
มานวดให้ก่อน
อ่า
<chuckles>
แล้วนวดไปจนถึงกี่โมงอะครับแต่ละวัน
บางทีก็ค่ำอย่างนี้แหละ เมื่อก่อนเช่าห้องอยู่แถวนี้ก็นวดถึงสองทุ่มสามทุ่ม
อ๋อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เช่าแล้วก็คือไปกลับ
จ้ะ ไปกลับก็เลยเลิกแต่วัน
ครับ เพราะว่าต้องเผื่อเวลาในการเดินทางด้วยเนาะ
จ้ะต้องเผื่อเวลาเดินทาง
อืม
เดี๋ยวไม่มีรถ รถจะหมดก่อน
รถเนี่ยก็ต้องนั่งรถประจำทางกลับ
จ้ะ นั่งรถประจำทาง รถสองแถว
ครับ กี่ต่อถึงจะถึงบ้านนะฮะ
นี่ไปสามเหลี่ยม จากสามเหลี่ยมไปหนองเรือ จากหนองเรือก็เข้าบ้าน <chuckles>
สามต่อ
สามต่อ
สามต่อก็ชั่วโมงกว่าๆเหมือนเดิม
จ้ะ
อืมก็ต้องรีบเลิกรีบเก็บของเพื่อที่จะให้ทันรถใช่ไหมครับเดี๋ยวรถจะหมดก่อน
จ้ะ จ้ะ
อืมก็เป็นอย่างนี้ทุกวัน
จ้ะ
ใช่ไหมครับแล้วการคิดค่าบริการเป็นยังไงครับคุณนะ
ค่าบริการก็แล้วแต่ แม่ค้าเขาจะให้
อืม
แม่ค้าเขาบอกว่ามานวดให้หน่อย มีเงินห้าสิบบาทนวดได้ไหมได้
ครับ ครับ
แม่ค้าบอกว่าอันแม่มีเงินห้าสิบบาทมานวดให้แม่หน่อย
อ่า
ก็นวด
ก็คือแล้วแต่ตกลงกันเลย
จ้ะ แล้วแล้วแต่
ไม่แพง
จ้ะ ไม่แพง
ครับผม อ่า เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะได้สัมผัส ให้คุณน้าได้นวดหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับต้องลองดูต้องลองดู โอ้โหฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับนี่คือ มือหนึ่งของ หมอนวดแผนไทยครับที่อยู่ในตลาดสด ตรงข้ามกับ สถานีตำรวจภูธร เมืองขอนแก่นนะครับแล้วก็โรงเรียนกัลยาณวัฒน์นะครับบริเวณตรงนี้แหละที่จะเป็นจุดนัดพบน้าเกสรได้เลยนะครับ โอ้นี่ไง นี่ไง ผมรู้แล้วทำไมคนถึงติดใจฝีมือการนวดขนาดนี้นะครับ กำลังถึงแล้วก็จับเส้นได้แม่นยำเลยนะครับสองปีใช่ไหมครับคุณน้า ที่ไปร่ำเรียนมา
จ้ะ
โอ้โห แล้วก็ ค่าบริการเนี่ยต้องบอกว่าไม่แพงเลยแล้วแต่ตกลงกันใช่ไหมคุณน้า
จ้ะ
ครับผม ย้ำอีกทีหนึ่งว่ากี่โมงถึงกี่โมงนะครับในการที่จะมารอลูกค้าอยู่ตรงเนี้ยบริเวณหน้าร้านทอง
ตั้งแต่หกโมงถึง
หกโมงเช้านะ
จ้ะหกโมงเช้าถึงบ่ายสองโมง
ครับ บ่ายสองโมงโดยประมาณนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ก็จะเจอคุณน้าอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าว่างเนี่ยก็ต่อคิวได้เลย อ่า นะครับ โอ้โห โอ้ นี่ อื้อหือ แหม ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไรครับเนี่ย
เส้นกระบะหลัง
กระบักหลัง
จ้ะ
รู้เลยใช่ไหมฮะว่า
จ้ะรู้ว่ามันเส้นตึง
อ๋อ มันตึง
จ้ะ
พอกดลงไปแล้วมันจะรู้สึกยังไงครับ มันตึงมือ
จ้ะมันมันตึงมันจะเป็น
อ่า
ก้อนแข็งๆเหมือนกับเส้นมันถอด
ครับ ครับ แสดงว่าไปทำงานหนักมา
<laughs> ทำงานหนัก
<laughs> ครับผม เนี่ยอยากผ่อนคลายมาเจอน้าเกสรได้เลย แต่ทีเนี้ย หลังจากที่นวดกันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปที่บ้านของน้าเกสร เดี๋ยวไปดูอีกอาชีพหนึ่งของครอบครัวนี้นะครับ เรื่องของการเลี้ยงวัว อ่า ทำนาข้าวด้วยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
โอ
ทำนาด้วย
้ ครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่า การทำอาชีพของครอบครัวนี้เนี่ย จัดสรรยังไงนะครับ กับ คนที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยสามคน แต่ว่าทำดูแลนะฮะ กิจการของตัวเองได้ขนาดนี้ ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ โอ้ยฟิน อ๋อ อ่า ได้ได้ได้ บ้านหลังนี้สวยมากครับ คุณนายเกษรครับ เป็นน้ำพักน้ำแรงที่หาเงินมาจากการนวดใช่ไหมครับ
จ้ะ
ครับผม แล้วตอนหลังเนี่ย หลังจากที่นวดเสร็จแล้ว ก็เอาเงินจากอาชีพการนวดแผนไทยเนี่ย มาต่อยอดมา
จ้ะมาต่อยอดซื้อวัว
ซื้อวัว
จ้ะซื้อวัวให้ตาเขาเลี้ยง
ครับ
จ้ะพอได้เงินวัวมาแล้วก็ขายวัวมาส่งลูกเรียนไปด้วย
อืม อืม ซื้อมาขายไปเวลา
จ้ะซื้อมาขายไป
ออกลูกรุ่นใหม่ๆมาแล้วก็ขายไป
จ้ะ จ้ะ
ครับ ถือว่าเป็น อ่า กิจการของครอบครัวเนาะ
จ้ะ
แล้ว เอ่อ เนี่ยนะครับ ก็มีประกาศนียบัตรตรงนี้เป็นการรับรองว่าคุณอาเกษรเนี่ยได้มีการผ่านการอบรมมาเรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงสำหรับหลักสูตรการนวดไทย
จ้ะ
อันนี้เขาก็รับประกันนะครับ โดยสมาคมแพทย์แผนไทยนั่นเองนะครับ ก็จะมีใบเนี้ยเพื่อไปประกอบอาชีพได้
จ้ะ
ใช่ไหมครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยอีกใบหนึ่งสำหรับ
จ้ะภาษาอังกฤษไป
สำหรับไปเปิดร้านถ้าเกิดว่าอยากไปเมืองนอก
ไปไปเมืองนอกอย่างเงี้ยก็เอาพกไป
อืม ก็ใช้ใบ
สำหรับไปนวดเมืองนอกอันนี้ใบนั้นน่ะ
อ่า ก็จะเป็นใบรับรอง
จ้ะใบรับรอง
ครับ เขาเรียกว่าเป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ สิ่งที่เป็นความหวังสูงสุดของพ่อของแม่แต่ละคนก็อยากเห็นลูกประสบความสำเร็จใน การ ใช้ชีวิตนะครับ นี่ฮะที่เห็นอยู่ด้านข้างเนี่ยก็คือลูกสาว
จ้ะ
ครับเรียนจบจากไหนนะครับ
มขมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ เรียนจบคณะอะไรฮะ
คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์
ครับจบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
จ้ะ
นะครับตอนนี้ทำงานแล้วเรียบร้อย
จ้ะ
อยู่ที่ไหนฮะ
เดี๋ยวนี้ทำงาน อยู่กรุงเทพ
อ่า ก็ ถือว่าดำเนินชีวิตดูแลตัวเองได้แล้ว
จ้ะ
ตอนนี้เราก็ไม่ต้องส่งเสียอะไรแล้ว
จ้ะไม่ต้องส่งเสียแล้ว
อืมตอนนี้ก็จะเป็นหน้าที่ลูกที่ดูแลพ่อแม่บ้างแล้ว
จ้ะ
นะครับ ได้เห็นภาพนี้นะฮะเรารู้สึกยังไงบ้างในการที่ เริ่มต้นละเริ่มต้นในการใช้ชีวิตเป็นผู้ใหญ่แบบ
จ้ะ
สมบูรณ์แบบ ครับผม
จ้ะ
รู้สึกไงฮะทุกครั้งที่เห็นภาพรับปริญญาของลูก
เห็นภาพก็นึกถึงว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถที่หาเงินมาส่งลูกเรียนจบได้ดีใจ
อืม ภาคภูมิใจ
ดีใจมากที่หาเงินมาส่งลูกเรียนจบมหาลัยได้
ครับสมัยที่เขาอยู่โรงเรียนก็มีกิจกรรม
จ้ะ
อะไรครับที่ที่เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวน้องแล้วก็โรงเรียนด้วย
จ้ะ เป็นอัน <laughs> เป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็นพี่เลี้ยงเป็นทำกิจกรรมตลอด
อ๋อ อ่า
ทำกิจกรรมให้กับโรงเรียน
เห็น โรงเรียนหนองเรือ
ไม่เคย จ้ะน้องเรือก็ทำกิจกรรม
ครับ เห็นบอกมี
เข้ามหาลัยก็ทำกิจกรรม <laughs> เป็นพี่เลี้ยงเป็น
อ่า แสดงโปงลางด้วยใช่ไหม
อยู่นี่โปงลางอยู่นี่จนจบ
ครับอยู่โรงเรียน
จ้าอยู่นี่น้องเรือ
อืม ในเรื่องของการนวดคุณน้าก็ยังไม่ทิ้งเนาะ
จ้ะ
ยังทำต่อ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งที่ อ่าแฟนคุณน้าเกสรยังทำอยู่ก็เลี้ยงวัวเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
จ้ะเลี้ยงวัวแล้วก็ทำนาถึงหน้าทำนาก็ทำข้าวก็หว่านข้าวทำนาข้าวด้วย
ครับ เป็นเกษตรกร เป็นเกษตรกรแล้วว่าอย่างนั้นเลยเขาทำอะไรยังไงบ้างนะครับในแต่ละวันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
จ้ะ
ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นพื้นที่สำหรับ
จ้ะ
เป็นที่นา
จ้ะเป็นที่นาปลูกข้าว
ของนายเกสร อ่า
เลี้ยงวัว
ครับ แต่เดิมมีอยู่กี่ไร่นะครับ
แต่เดิม
ก่อนที่จะไปทำงานนวด มีอยู่
มีอยู่ สามไร่
สามไร่
จ้ะ
แล้วหลังจากนวดก็เก็บหอมรอมริบมาซื้อเพิ่มอีกเท่าไหร่
จ้ะ ก็มาซื้อเพิ่มอีกห้าหกไร่
ห้าหกไร่ ตอนนี้เป็น
เก้าไร่กว่า
เป็นเก้าไร่กว่าๆเกือบสิบอะนะ
จ้ะ
ว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วปลูกข้าวตรงไหนครับ ปลูกข้าว
ปลูกข้าวตรงนี้แหละ
ฝั่งนู้นเลยนะครับ
บริเวณนะปลูกข้าว
อ่า
ตรงนี้ก็เป็นคอกวัว
กำลังขุดบ่อเนี่ย
ตรงนี้ก็บ่อปลาเลี้ยงปลา
จะเลี้ยงปลาใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นคอกวัว
จ้ะ
ตอนนี้ที่บอกว่ามีอยู่หกตัว นะครับ ตอนนี้ก็ออกไปหากินกันอยู่
จ้ะ
คุณพ่อคุมไป
จ้ะ
เออนะครับ ตอนนี้ถือว่าชีวิตมีความสุขมากๆเลย มี มี อาชีพที่พร้อมทุกอย่างเลยนะครับ วางอนาคตต่อไปยังไงครับคุณนะ
อนาคตก็คงจะอยู่อย่างนี้แหละทำเกษตร
อืม
เลิกนวดแล้วก็จะมาทำเกษตรทำนาเลี้ยงสัตว์
ครับ
เราแก่แล้วใช่ไหมเราก็ต้องทำนาเลี้ยงสัตว์อยู่อย่างนี้แหละเราก็จะไปนวดไม่ไหวแล้ว
ครับ อืม อยู่กับธรรมชาติเนาะ
จ้ะ
การเดินทางต่อไปมันอาจจะลำบากกว่านี้ก็คงจะ
จ้ะ
ก็คงจะหยุดไปนะครับ แต่ว่าในตอนที่ยังทำได้เนี่ยก็ทำกันต่อไปอยู่
จ้ะ
นะครับ เพราะว่าก็เป็นอาชีพที่ โอ้โห ทั้งหาเลี้ยงชีวิตครอบครัว
จ้ะ
นะครับ ลูกก็เรียนจบเพราะอาชีพนวดนี่แหละ นวดแผนไทย การต่อสู้กับอุปสรรคตอนนี้ก็คือโควิดเลย
จ้ะโควิด
นะครับ การนวดนี่มีส่งผลกระทบเยอะใช่ไหมครับ
จ้ะ
มันยังไงบ้างครับ
ลดเยอะเลยไม่ได้ <laughs> ลดเยอะเลย
ลูกค้าลดไปเยอะ
จ้ะ
เพราะว่ามันต้องแบบสัมผัสตัวกันอย่างเงี้ยนะครับ
จ้ะ หนึ่งคนไม่มีเงิน
ครับ
คนไม่ได้ทำงานคนไม่มีเงินสองกลัวโรคโควิด
อ๋อ ใช่
ก็เลยลดไป
ครับ ก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้น แต่ตอนนี้ก็ พยายามที่จะมีอาชีพนะครับ เสริมตรงนี้แหละ
จ้ะเสริม
นะครับ ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีเลยนะครับสำหรับใครที่ดูรายการของเราอยู่นะครับ ถ้าหากว่าเจอกับ วิกฤตโควิดเนาะในทุกอาชีพเนี่ยก็ต้องได้รับผลกระทบ ตอนนี้หัวหน้าเกษรก็เริ่มที่จะหันมาอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นนะครับ การนวดก็ยังทำอยู่แหละแต่ว่า
จ้ะ
ในสิ่งนี้ที่เป็นอาชีพที่ทำเพิ่มเติมขึ้นมา ก็ยังคงเดินหน้ากันต่อไป ทั้งในเรื่องของการทำนา ทำสวน เลี้ยงปลา เลี้ยงวัวด้วย
เลี้ยงวัว
วัวนี่เป็นรายได้หลักๆของการทำเกษตรเลย
จ้ะ จ้ะ
นะฮะ อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากไป ให้คุณน้าเกสรนวดนะครับ หรือว่าติดต่อมาซื้อวัว
จ้ะ
ไปเจอน้าเกสรได้ที่ไหนยังไงครับ
ไปเจอที่ตลาดก็ได้ที่บ้านหนองกรุงใหญ่ก็ได้เอาเบอร์
อ่า บ้านหนองกรุงใหญ่ อำเภอหนองเรือ
จ้ะ
ครับผม อ่ะขึ้นเบอร์ให้เลยครับ หมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์เก้าสี่สี่สองเก้าหกห้าเจ็ดหนึ่ง
อ่า ติดต่อคุณน้าเกสรได้เลยเนาะ
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนวดนะครับ ติดต่อการนวดแผนไทยหรือว่าการซื้อขายวัว
จ้ะ
ก็ได้ใช่ไหมฮะ แล้วต่อไปนี้ก็จะมี อย่างอื่นอีกใช่ไหมครับเลี้ยงปลาเดี๋ยวก็จะขายปลาอีก
จ้ะ เลี้ยงปลาก็เลี้ยงเขาเพิ่งจะซื้อไป
<laughs> อ่า อ๋อเพิ่งขายไปแล้วล็อตหนึ่ง
จ้ะเขาเพิ่งขาย เขาเพิ่งจะซื้อไป
อ๋อครับผม เป็นชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติแล้วก็โอ้โหเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะอิจฉามากๆเลยที่ได้อยู่กับธรรมชาตินี่ครับ วิวที่สวยงามแบบนี้ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ขอบคุณนะเกสรมากๆนะครับ
จ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของคลิกไอเดียแล้วนะครับครั้งหน้าจะพาไปดูอาชีพอะไร นะครับไปส่งเสริมอาชีพนะฮะในช่วงที่ สถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับเพื่อที่จะกลับมามียอดขายแล้วก็ช่วยเหลือกันไปเนาะตอนนี้เนี่ยโอ้โห ลำบากกันทุกอาชีพนะครับทุกหย่อมย่ากันเลยทีเดียวเราก็พร้อมที่จะเป็นสื่อกลางที่จะไปประชาสัมพันธ์ให้ทุกๆท่านนะครับก็แนะนำรายการกันเข้ามานะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิกไอเดียวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับผมและคุณน้าเกสรรวมถึงทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ อากาศดีจริงๆครับ โอ้โห หนองน้ำนี่เขาตกปลากันไหมเนี่ย
ตก
โอ้ยไม่เหลือ